สวัสดีอาเซียชาวไทยทุกๆคนนะครับ ผม bambam นะครับผมทุกคนเป็นยังไงครับ สบายดีกันใช่ไหมครับผมไม่ได้เจอกับทุกคนนานมากเลยนะครับ ก็รู้สึกคิดถึงทุกคนนะครับผมแล้วก็ที่ผ่านมาเนี่ยคือผมก็ได้รับรู้ถึงความรัก แล้วก็การสนับสนุนของทุกๆคนนะครับอยู่เสมอนะครับผมเพราะฉะนั้นในวันนี้นะครับผมเลยอยากตอบแทนทุกๆคนเนี่ยด้วยข่าวดีที่ดีมากๆเลยนะครับเร็วๆนี้นะครับผมจะมีงาน exhibition ที่ประเทศไทยนะครับผมซึ่งในงานเนี่ยก็จะมีรูปภาพมากมายนะครับผมตั้งแต่รูปภาพในอัลบั้ม Ribbon นะครับผมจนถึงรูปภาพชิลๆในชีวิตประจำวันของผมได้เลยนะครับผมก็ยังไงเนี่ยผมอยากจะเชิญทุกคนนะครับผมมาร่วมดูแล้วก็มาร่วมสนุกกันนะครับตั้งแต่วันที่ 25 จนถึง 26 ธันวาคมนี้นะครับผมและที่สำคัญนะครับผมพิเศษกว่านั้นเนี่ยในวันที่ 26 ธันวาคมนะครับผมมีเซอร์ไพรส์แน่นอนนะครับผมก็แอบมากระซิบบอกทุกคนก่อนเอาไว้เลยละกันนะครับผมแล้วก็ในงานนี้นะผมยังมีกิจกรรมพิเศษต่างๆ อีกมากมายที่สามารถร่วมสนุกกันได้นะผมก็อยากให้ทุกคนเนี่ยมาร่วมสนุกกันนะครับผมและก็เร็วๆนี้เราเจอกันนะครับผมสวัสดีครับ